นิทานเรื่องทรายแก้วกวางน้อยผู้ซื่อสัตย์กตัญญูในทุ่งหญ้าอันเขียวขจี ที่ซึ่งแสงแดดอ่อนๆสาดส่องและสายลมพัดโชย เป็นที่อยู่ของกวางน้อยตัวหนึ่งชื่อทรายแก้ว ทรายแก้วมีขนสีน้ำตาลอ่อน ดวงตากลมโตสีดำ และเขาเล็กๆที่กำลังงอกออกมา ทรายแก้วเป็นกวางน้อยที่น่ารักและมีจิตใจดีงาม มีความซื่อสัตย์และกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทรายแก้วอาศัยอยู่กับแม่ในป่าใหญ่ แม่คอยดูแลทรายแก้วเป็นอย่างดี หาอาหารมาให้กิน สอนให้ทรายแก้วรู้จักเอาตัวรอด และสอนให้ทรายแก้วเป็นกวางที่ดี ทรายแก้วรักแม่มาก เชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่และคอยดูแลแม่ไม่ให้ห่างกาย วันหนึ่ง ขณะที่ทรายแก้วกับแม่ออกไปหากิน ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ทรายแก้วตกใจรีบวิ่งหนี แต่แม่ของทรายแก้วถูกพรานป่ายิงล้มลง ทรายแก้วเสียใจมาก ร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่ยอมหนีไปไหน ขณะที่ทรายแก้วกำลังร้องไห้อยู่ก็มีชายชราคนหนึ่งเดินผ่านมา เห็นทรายแก้วร้องไห้จึงเข้าไปถาม กวางน้อย เจ้าเป็นอะไรไปทำไมถึงร้องไห้ ทรายแก้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้ชายชราฟัง ชายชราสงสารทรายแก้วจึงบอกว่าไม่ต้องเสียใจไปลุงจะดูแลเจ้าเอง ชายชราพาทรายแก้วกลับไปที่บ้าน ให้อาหารและที่อยู่ ทรายแก้วรู้สึกขอบคุณชายชรามากที่ช่วยชีวิตและดูแลตน ทรายแก้วอยู่กับชายชรามาหลายปี คอยดูแลชายชรา หาอาหารมาให้กินและอยู่เป็นเพื่อนไม่ให้ชายชรารู้สึกเหงา ชายชรารักทรายแก้วเหมือนลูก ทรายแก้วก็รักชายชราเหมือนพ่อ วันหนึ่ง ชายชราล้มป่วย ทรายแก้วเป็นห่วงมากคอยดูแลชายชราอย่างใกล้ชิด หาสมุนไพรรักษาและออกไปหาอาหารมาให้กิน แต่ชายชราก็ไม่หาย ทรายแก้วเสียใจมาก ขณะที่ทรายแก้วกำลังเศร้าก็ได้ยินเสียงนกร้อง กวางน้อย เจ้าอยากให้ชายชราหายป่วยไหม ทรายแก้วรีบหันไปมอง เห็นนกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ทรายแก้วตอบว่าอยากสิ เราจะทำยังไงดี นกบอกว่าบนยอดเขาสูง มีดอกไม้วิเศษสามารถรักษาโรคได้ทุกชนิด แต่ทางขึ้นเขาเต็มไปด้วยอันตราย เจ้ากล้าไปไหม ทรายแก้วไม่ลังเล ตอบทันทีว่ากล้า เราจะไปหาดอกไม้วิเศษมารักษาพ่อให้ได้ ว่าแล้วทรายแก้วก็ออกเดินทางปีนขึ้นเขาสูง ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ทั้งหนามแหลม หินคมและสัตว์ร้าย แต่ทรายแก้วก็ไม่ย่อท้อ ในที่สุดทรายแก้วก็ขึ้นไปถึงยอดเขา พบดอกไม้วิเศษ มีกลีบสีขาวส่งกลิ่นหอม ทรายแก้วรีบเก็บดอกไม้แล้วรีบกลับไปหาชายชรา ทรายแก้วนำดอกไม้วิเศษมาต้มให้ชายชรากิน ชายชรากินแล้วก็อาการดีขึ้นจนหายเป็นปกติ ชายชราดีใจมากจึงขอบคุณทรายแก้ว ขอบคุณมากนะทรายแก้ว เจ้าช่างกตัญญูและซื่อสัตย์จริงๆ ทรายแก้วอยู่ดูแลชายชราจนชายชราแก่เฒ่าและจากไปอย่างสงบ ทรายแก้วเสียใจมาก แต่ก็ภูมิใจที่ได้ตอบแทนบุญคุณชายชราผู้มีพระคุณ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ผู้มีพระคุณควรค่าแก่การเคารพและตอบแทน ความซื่อสัตย์ทำให้เป็นที่รักและไว้วางใจ ความเพียรพยายามจะนำไปสู่ความสำเร็จ ความรักระหว่างพ่อแม่ลูกเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่